สวัสดีค่ะนักเรียน คุณครูสอนวิชาภาษาไทยนะคะ นั้นวันนี้ที่นักเรียนจะได้เรียนกัน นะคะเรื่องแรกเลยที่คุณครูจะสอนก็คือ พยางค์และคำ นักเรียนอาจจะคุ้นเคยมาแล้วนะคะจากป .5 เรามาทบทวนกันนะ พยางค์ก็หมายถึงเสียงที่เปล่งออกมาครั้งหนึ่งหนึ่งนะคะ ในหนึ่งครั้งเนี่ย ไม่มีความหมายนะคะ จะสองครั้งหรือสามครั้งก็ได้ แต่ไม่มีความหมายนะคะ เราเรียกว่าพยางค์ ค่ะองค์ประกอบของพยางค์นะคะ ก็มีพยัญชนะต้น สระ และวรรณยุกต์ หรือบางทีก็อาจมีตัวสะกดได้ด้วยนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ คำที่เปล่งเสียงหนึ่งครั้ง เราเรียกว่าหนึ่งพยางค์เช่นคำว่า พระ นักเรียนเห็นนะคะคำว่าพระ คำว่าห้อง ก็หนึ่งครั้ง ดาบ นักเรียนอ่านตามไปได้เลยนะคะ เสียง ใกล้ สิบ ลึก มืด พวกนี้ค่ะ เราเปล่งเสียงออกมาแค่ครั้งเดียว เราก็เรียกว่าหนึ่งพยางค์ ต่อไปถ้าคำที่ เราอ่านแล้วเปล่งเสียงออกมาสองครั้ง เราก็เรียกว่าสองพยางค์นะคะ นักเรียนสามารถอ่านตามคุณครูได้เลยนะคะคำนี้อ่านว่าอะไร สติ ทหาร ขโมย เจริญ แตงโม อาหาร ราคา และถนน นักเรียนจะเห็นว่าคำเหล่านี้จะเปล่งเสียงสองครั้งนะคะ คุณครูก็จะมีตัวอย่าง คำที่เป็นสามพยางค์ก็คือคำหนึ่งเนี่ยจะเปล่งเสียงออกมาสามครั้ง เช่นคำว่า คุณธรรม นะคะ พยายาม ปฏิญาณ กิจกรรม ธนบัตร อนุสรณ์ มโหฬาร และบริบูรณ์ นักเรียนจะเห็นว่าแต่ละคำเนี่ยเราจะเปล่งสามครั้ง เราก็เรียกว่าสามพยางค์ ครูมีตัวอย่างสี่พยางค์ให้ฟัง นะคะ มีคำว่า อภิ ที่จริงอภินิหารนะสี่พยางค์ หามาคำนี้เลยลูก ขยุกขยีก คณิตศาสตร์ นมัสการ อัจฉริยะ ผลิตภัณฑ์ อากาศยานนะคะคำพวกนี้เราเปล่งสี่ครั้งเวลาพูด เราก็เรียกคำเหล่านี้ว่าคำสี่พยางค์ เพราะฉะนั้น เมื่อกี้เราพูดถึงพยางค์ไปแล้วนะคะ ตอนนี้มาดูคำคืออะไร คือเสียงที่เปล่งออกมาครั้งหนึ่ง หรือหลายครั้งก็ได้ แต่ต้องมีความหมาย นะคะ จะมีกี่พยางค์ก็ได้ แต่ต้องมีความหมายนะคะ ถ้าเป็นพยางค์จะไม่มีความหมาย แต่ถ้าเป็นคำต้องมีความหมาย ตอนนี้มาดูองค์ประกอบของคำนะคะคำเนี่ย ก็จะมีองค์ประกอบด้วยกัน2ส่วน ส่วนที่1คือเสียงส่วนที่2คือความหมายเสียงพูดไปแล้วใน พยางค์เมื่อกี้นี้นะคะตอนนี้ดูซิว่ามีอะไรทบทวนนะคะ ก็จะมีด้วยกัน3ชนิดคือพยัญชนะสระและเสียงวรรณยุกต์ และอย่างที่2ก็คือความหมาย จะเป็นคำได้ต้องมีความหมายนะคะ ตอนนี้เรามาทดสอบกัน ว่า คำนี้เราอ่านแล้วมีกี่พยางค์นะคะ คำนี้เราจะอ่านว่าทศนิยมเพราะฉะนั้นก็มี4พยางค์ คำที่2นะคะ คำนี้เราจะอ่านว่าปราชัยนะคะ เพราะนั้นเราออกเสียง3ครั้งปราชัยก็มี3พยางค์ คำนี้ส่วนใหญ่จะอ่านกันผิดเป็นสวรรคตแต่ไม่ใช่นะคะคำนี้เราจะอ่านว่าสวรรคตมี3พยางค์เท่านั้น คำนี้เราจะอ่านว่ารัฐบาลมี3พยางค์ ต่อไป คำนี้เราจะอ่านว่าสัปดาห์นะคะซึ่งเราจะออกเสียงผิดกันบ่อยๆเลยว่าสัปดาห์ นะคะที่จริงแล้วที่ถูกก็คือต้องอ่านว่าสัปดาห์มี2พยางค์นะคะ คำนี้ก็เช่นกันเป็นคำที่มักจะพบในข้อสอบนะนักเรียนจะไม่ค่อยเคยเจอ คำนี้เราจะอ่านว่ากำสด จะอ่านแบบ ควบกล้ำไม่แท้นะคะเราจะไม่ออกเสียงรอนะคะอ่านว่ากำสด นะคำนี้มี2พยางค์และคำนี้ก็เช่นกัน ถ้าเราเจอ นะคะเราจะอ่านคำนี้ว่ากอบ พยางค์เดียวนะคะ ออกเสียงครั้งเดียวก็มี1พยางค์ ส่วนคำนี้นะคะเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ เราจะอ่านวันนี้ว่าวันอาสาฬหบูชา เป็นคำ5พยางค์นะคะ ค่ะนักเรียน เมื่อเราได้ความรู้ไปแล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องพยางค์และคำนะคะคุณครูก็ให้การบ้านนักเรียนนะคะทำได้เลยในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะทักษะภาษา หน้า5นะลูก หนูเปิดไปหน้า5หนูจะเจอเนี่ยค่ะ ข้อ3ใหญ่เนี่ยฝึกการใช้ภาษาหนูทำข้อ1กับข้อ2นะลูก ข้อ1เนี่ยก็เป็นการใส่เครื่องหมายที่ถูกหน้าข้อความที่ถูกแล้วก็ใส่เครื่องหมายผิด หน้าข้อความที่ไม่ถูกต้องนะคะยกตัวอย่างเช่นคุณครูจะทำให้ดู1ข้อก่อนนะ ข้อแรกบอกว่าพยางค์ทุกพยางค์ต้องมีความหมายนักเรียนลองคิดในใจซิว่า ถูกหรือผิด คำตอบก็คือผิดนะคะลูกหนูก็ใส่เครื่องหมายลงไปนะคะครูทำเป็นตัวอย่างข้อเดียวแล้วหนูก็ไปทำต่อนะคะลูก ต่อไปข้อ2คุณครูให้ คำมาเยอะแยะเลยในสีเขียวนะคะลูกหนูก็เลือกคำ ที่มีจำนวนพยางค์ตรงกับ โจทย์กำหนดมาอย่างคำนี้คำแรกอ่านว่าอะไรจรวดใช่ไหมสองพยางค์หนูก็หาคำสองพยางค์มาเติม นะคะ คำที่สองอ่านว่าภูมิภาคสามพยางค์ใช่ไหมหนูก็หาคำที่มีสามพยางค์มาเติม หวังว่านักเรียนคงจะทำได้นะคะขยันขยันนะลูก